น้ำพริกนรกปลาย่าง บายครูเล็ก ใส่อะไรลงไปบ้าง 1. พริกแห้งป่น 2. ปลาย่างป่น 3. กุ้งแห้งป่น 4. กระเทียมเจียว 5. หอมเจียว 6. น้ำมะขามเปียก 7. น้ำตาลทราย 8. กะปิ 9. เกลือ 10. ใส่ใจลงไปด้วย แล้วก็คั่ว คั่ว คั่ว แล้วก็ผัด ผัด ผัด คลุกเคล้าให้เข้ากันประมาณครึ่งชั่วโมง คลุก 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 เคล้า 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 คลุก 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 เคล้า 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 ยิ่งคลุกเคล้ายิ่งอร่อย น้ำพริกนรกปลาย่าง บายครูเล็ก ของแท้ต้อง